เล่าขานตำนานแปลก ภูมิใจเสนอ เรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว อำนาจลี้ลับปกป้องเรือบรรทุกเครื่องบิน ESSEX เรือบรรทุกเครื่องบิน ESSEX ของสหรัฐ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงอานุภาพที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง ขีดความสามารถในการป้องกันตัวสูงยิ่ง และมีอำนาจในการทำลายล้างสูง ไม่ว่าเรือรบใดๆ ก็ไม่อาจเข้ามาใกล้รัศมี ESSEX ได้ แค่โผล่มาให้เห็นในระยะไกล ก็แหลกลานจนหมดสภาพจะทำการรบได้ จากอาวุธร้ายที่มีรัศมีทำการไกล และมีอำนาจทำลายล้างสูงของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นั่นเอง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้น เรือรบสหรัฐที่เข้าร่วมรบ ต่างก็ได้รับบาดแผลจากการรบกันมามาก บางลำถึงกับต้องปิดฉากหยุดบทบาทของตนในการสู้รบ แล้วจมลงสู่ก้นทะเลด้วยซ้ำ เนื่องจากโดนอาวุธของข้าศึก ถึงกระนั้นก็ตาม ESSEX ของกองทัพเรืออเมริกันลำนี้ ก็เอาตัวรอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้ง ราวกับมีปาฏิหาริย์ จึงขอแนะนำให้รู้จักกับเรือบรรทุกเครื่องบิน ESSEX ของสหรัฐ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเรือที่ยิ่งใหญ่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเสียก่อน เรือบรรทุกเครื่องบิน ESSEX สร้างเสร็จพร้อมปล่อยลงน้ำเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลังจากมีการทดสอบสมรรถนะอยู่นานถึง หก เดือน ก็เข้าประจำการในกองทัพเรือเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีเดียวกัน เมื่อเข้าประจำการแล้ว ก็ถูกส่งออกปฏิบัติการรบทันที โดยปฏิบัติการอยู่ในแนวรบมหาสมุทรแปซิฟิก เดือนพฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เมื่อออกศึก ก็ตะลุยรบไปทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก จากอ่าวโตเกียวไล่ลงมายังเกาะโอกินาวา ไต้หวัน เกาะมาคัส เกาะเวก เกาะทาวารา เกาะมาแชล เกาะทรูธ เกาะมารินัส เกาะไซปัน และเกาะกวม จนถึงอ่าวมะนิลา ฮ่องกง ไหหลำ แล้วย้อนกลับมาที่อ่าวโตเกียวอีก ย้อนลงมาตามเส้นทางเดิม ที่พูดมาทั้งหมดนี้ เพื่อให้ท่านได้เห็นภารกิจในสงครามที่ผ่านมาอย่างโชกโชน และปฏิบัติการสู้รบในสมรภูมิแปซิฟิกอยู่หลายปี ตระเวนสู้รบอยู่หลายคาบสมุทร แต่เรือบรรทุกเครื่องบิน ESSEX ก็ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยจากการโจมตีแบบพลีชีพของหน่วยบินกล้าตายกองบินกามิกาเซ่ของญี่ปุ่นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทีนี้มาฟังเรื่องปาฏิหาริย์ของเรือลำนี้ดูบ้าง ว่ากันว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ESSEX ของสหรัฐมีปาฏิหาริย์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว หากจะมีการพิสูจน์เรื่องอิทธิฤทธิ์แม่ย่านางเรือ และวีรกรรมของ ESSEX นั้น ไม่มีใครกล้าเถียงได้ว่า ไม่มีแม่ย่านางเรือมาช่วยด้วย เมื่อเข้าร่วมรบใหม่ๆ ESSEX ถูกทั้งฝูงบินรบ และกองเรือรบของญี่ปุ่นรุมกินโต๊ะอย่างหนักทันที และเป็นครั้งแรกที่เรือรบลำนี้สร้างปาฏิหาริย์ให้เห็น ครั้งนั้น ฝูงบินรบญี่ปุ่นยกกองกันมามืดฟ้ามัวดิน นับได้ถึง สี่ร้อย ลำ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ ESSEX ต้องทำการกลับลำอย่างรวดเร็ว เพื่อหลบตอร์ปิโดของเรือรบญี่ปุ่น นับเป็นการกลับลำที่เกินสมรรถนะของเรือตามที่ออกแบบไว้ ทำให้เรือเกิดอาการเอียงวูบจนเกือบคว่ำ ผลของการกลับลำอย่างกระทันหัน ทำให้เรือกลับมาตั้งลำอยู่ตรงกลางรัศมีทำการของตอร์ปิโดญี่ปุ่น ทำให้ตอร์ปิโดสองลูกพุ่งเฉียดกราบหนึ่ง อีกสามลูกพุ่งเฉียดกราบตรงกันข้ามแบบเบียดชิดจนน่าขนหัวลุก ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนไปทั้งลำเรือ ราวกับว่าโดนตอร์ปิโดเข้าไปแล้ว แต่ในที่สุดก็กลับคืนสู่สภาพปกติ อีกคราวเครื่องบินแบบเบ็ตตี้ของข้าศึก หย่อนตอร์ปิโดแบบปิดระยะครั้งละสองลูก เป็นการทิ้งตอร์ปิโดระยะประชิดที่สุด แต่พระคุณเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นมา มันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์เสียอีก ตอร์ปิโดที่หย่อนลงเล็งเป้าไว้ที่กลางลำเรือ กลับเหออกนอกเส้นทาง ตกลงน้ำข้างเรือทั้งสองลูกแล้วระเบิดในน้ำข้างเรือ อีกสองลูกที่หย่อนลงเล็งช่วงท้ายเรือ กลับพลาดเล็กน้อยรูดข้างเรือลงผิวน้ำ แล้วกระดอนขึ้นก่อนที่จะมีการปรับองศาทิศทางลงหนีใบพัดท้ายเรือไปอย่างน่าเหลือเชื่อ ปาฏิหาริย์ยังมีให้เห็นอีกหลายครั้ง ที่ถูกกามิกาเซ่ดับเครื่องชนพุ่งลงมายังเป้าหมายที่เล็งเอาไว้อย่างเหมาะเหม็งที่สุด คือในส่วนท้ายเรือซึ่งเป็นคลังแสงที่มีทั้งลูกระเบิดและกระสุนปืนใหญ่อยู่เต็มอัตรา แต่เครื่องบินพลีชีพกามิกาเซ่ กลับพุ่งแกว่งไปชนป้อมปืนเรือ สะเก็ดระเบิดทำให้เครื่องบินรบติดไฟไหม้ และในอีก ยี่สิบห้า นาทีต่อมา ESSEX ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ สามารถป้องกันการระเบิดของเครื่องบินรบจำนวน หกสิบห้า ลำบนดาดฟ้าที่ถูกเปลวเพลิงลามเลียได้ทันท่วงที เป็นครั้งที่จัดว่าหนักหนาสาหัสที่สุดในการถูกโจมตี แต่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับ ESSEX ได้มากนัก ได้แก่การถูกทุ่นระเบิดใต้น้ำใต้แนวระดับน้ำตรงกลางลำเรือพอดี แรงระเบิดทำให้เกิดโพรงขนาดใหญ่ข้างเรือใต้ระดับน้ำ แม้จะถูกระเบิดเข้าจังๆขนาดนั้น เรือบรรทุกเครื่องบิน ESSEX ก็ยังสามารถปฏิบัติภารกิจต่อไปได้ตามปกติอีกหลายเดือน ทั้งๆที่ยังมีรูเวอร์ข้างเรืออยู่อย่างนั้น เมื่อกาลเวลาผ่านไปแล้ว ทหารประจำเรือทั้งผู้ที่เป็นนายและลูกเรือ ต่างก็เริ่มเกิดความมั่นอกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆว่า แม่ย่านางที่อยู่ประจำเรือนั้นมีอยู่จริง สิ่งที่ตอกย้ำความรู้สึกให้กับลูกเรือ ESSEX เกิดความมั่นใจเรื่องแม่ย่านางนั้น เมื่อมีการถ่ายเรือโดยการย้ายลูกเรือที่บาดเจ็บไม่อยู่ในสภาพพร้อมรบจากเรือบังเกอร์ฮิล มายังเรือ ESSEX และมีลูกเรือคนหนึ่ง ที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสจะต้องถูกส่งตัวกลับบ้าน เมื่อทราบว่า จะต้องถูกส่งตัวกลับบ้าน ทหารลูกเรือรายนั้นได้โวยวายไม่ยอมให้ถูกส่งกลับบ้าน ไม่ยอมถ่ายเรืออยู่ท่าเดียว โดยให้การว่า เทพแห่งเรือบังเกอร์ฮิล สิงสถิตอยู่ในตัวเขา เมื่อใดที่เขาถูกถ่ายเรือบังเกอร์ฮิลจะถูกยิงจมทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ไม่มีใครยอมฟังลูกเรือรายนั้น ผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ถึงครึ่งเวลาที่ลูกเรือทำนายไว้ด้วยซ้ำ ด้วยเวลาเพียง สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้น บังเกอร์ฮิล ก็ถูกระดมยิงจนได้รับความเสียหายยับเยินไปทั้งลำ ด้านลูกเรือ ESSEX ทั้งนายและลูกเรือที่เคยผ่านปาฏิหาริย์ของเรือมาด้วยกัน ต่างก็มองตากันลอกแลก พร้อมกับคำถามในใจว่า เอ็งคนนี้คนนั้นหรือคนโน้นวะที่เป็นร่างทรงของอำนาจลี้ลับที่คอยปกป้องโพยภัยให้กับพวกเรา แล้วคำตอบที่ไม่ค่อยเป็นคำตอบอันแท้จริงก็ปรากฏให้เห็น เมื่อใกล้สงครามสงบลง ก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น นั่นคือ การปรากฏตัวของ UFO ให้เห็น เมื่อกองทัพเรือสหรัฐสามารถละลายกองเรือญี่ปุ่นได้สำเร็จ และสหรัฐสามารถครองความเป็นเจ้าสมุทรได้เพียงผู้เดียว วันนั้น เป็นวันที่มีอากาศแจ่มใส เรดาร์รายงานว่า ตรวจพบยานลึกลับกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า ในเพดานบิน สี่หมื่น ฟุต และกำลังบินมุ่งหน้าตรงมายังกองเรือสหรัฐ ด้วยความเร็วถึง สี่พัน ไมล์ต่อชั่วโมง อีกไม่นาน ยานลึกลับดังกล่าวก็มาลอยลำนิ่งอยู่ที่ระดับ ยี่สิบ ฟุตเหนือผิวทะเลทั้งกลาบซ้ายของหัวเรือ มันลอยนิ่งอยู่อย่างนั้นโดยรักษาระยะห่างคงที่ และรักษาความเร็วเท่ากับความเร็วของ ESSEX อาวุธทุกชนิดถูกระดมยิงเข้าใส่ UFO ในทันที ระยะขนาดนี้ไม่น่าจะมีอาวุธชนิดใดจะพลาดเป้า เห็นเห็นกันอยู่ว่าแม้แต่ปืนใหญ่ประจำเรือขนาด สิบหก นิ้ว ก็ยิงถูกกลางเป้า จนเกิดการระเบิดกัมปนาทสนั่นหวั่นไหว แต่ยานประหลาดลำนั้นก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรให้เห็นเลยว่า กำลังได้รับความเสียหาย และมีท่าทีไม่สะทกสะท้านต่อการโจมตี ยานประหลาดดังกล่าว มีรูปทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยฟุต หลังจากนั้น ยานประหลาดดังกล่าวก็เคลื่อนตัวไปรอบๆ ESSEX คล้ายกับกำลังตรวจดูความเรียบร้อยของเรือ ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง บางครั้ง ลดระดับต่ำลงเพื่อตรวจดูบริเวณท้องเรือ แล้วก็บินอ้อมไปดูทางท้ายเรือ วนขวาไปดูทางกลาบขวาเรือ จากนั้นก็ลอยตัวอยู่กับที่นานกว่าหนึ่งนาที แล้วก็ตั้งลำลอยตัวขึ้นสู่ท้องฟ้าในแนวดิ่ง แบบเดียวกับตอนที่ลดระดับลงมา แล้วก็บินหายลับไปด้วยความเร็ว สี่พัน ไมล์ต่อชั่วโมง มีสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วหายไปเรียกกันว่าเหตุบังเอิญ แต่หากเกิดขึ้นแบบเดียวกันซ้ำๆหลายครั้ง นั่นต้องเรียกว่าปาฏิหาริย์ และเมื่อมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็มักต้องมีผู้สร้าง มนุษย์โดยทั่วไปมักจะยกให้พระเจ้าว่าท่านเป็นผู้สร้างปาฏิหาริย์หรือในบางครั้งก็ยกให้เทพชั้นรองรองลงมา ในกรณีของเรือก็เช่นเดียวกัน พากันยกให้กับแม่ยานางเรือ สำหรับปาฏิหาริย์ของเรือ ESSEX นั้น ทั้งพระเจ้าและแม่ยานางเรือ ได้รับเกียรติว่าเป็นผู้สร้าง และเป็นผู้คุ้มครองเรือให้อยู่รอดปลอดภัย ใช่แล้วครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บนเรือ ESSEX ต่างเชื่อกันว่าทั้งพระเจ้าและแม่ยานางเรือนั่นแหละเป็นผู้ที่สร้างปาฏิหาริย์คุ้มครองเรือของตนให้อยู่รอดปลอดภัย แม้ว่าจะมี UFO มาให้ปรากฏเห็น ก็ยังถือว่าเป็นเหตุบังเอิญ ไม่มีใครสงสัยว่ามันมาทำไมในตอนนี้ ต่างก็เชื่อกันว่ามันมาเพราะอยากรู้อยากเห็นเทคโนโลยีของมนุษยชาติ ไม่มีใครสักคนคิดว่ามันปรากฏตัวขึ้นเพื่อทวงสิทธิ์การเป็นผู้พิทักษ์ว่า ไม่ใช่พระเจ้าหรือแม่ยานางที่ไหนหรอก ข้านี่ละโว้ยที่เป็นผู้คุ้มครองให้พวกเจ้าอยู่ตลอดเวลา แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เรื่องนี้ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอบคุณครับ